บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ห้าสิบต่อหนึ่งศูนย์ศูนย์ คนพวกนี้ก็คือพนักงานดูแลความปลอดภัยที่เฉินห้าวจ้างมา พวกเขาตรงเวลามากเมื่อจัดระเบียบที่ยืนเสร็จก็ถึงเวลาที่นัดหมายพอดี รายงานตัวครับคุณลูกค้าบริษัทรักษาความปลอดภัยคิงคองได้มาทำการดูแลรักษาทรัพย์สินส่วนบุคคลของคุณ จำนวนที่คอวรมาห้าสิบคนและมารายงานตัวห้าสิบคนครับกรุณาสั่งงานให้ด้วยครับ หัวหน้าของคนพวกนี้ได้รายงานตัวกับเฉินห้าวเสียงดังเหมือนกับอยู่ในกองทัพดีมากดูแลทรัพย์สินของฉันจัดการกลุ่มคนฝ่ายที่มาขโมยของ เฉินห้าวชี้ไปที่เฮียหนิวแล้วพูดเสียงดังครับรับรองว่าภารกิจสำเร็จจอแน่นอนครับผู้ดูแลความปลอดภัยพวกนี้เผชิญกับพวกโจรทุกคนเอาอุปกรณ์ออกมาจากรถบรรทุกมีทั้งหมวกกันน็อกไม้กระบองเป็นต้นต่างก็เป็นอุปกรณ์ป้องกันตัวที่มีมาตรฐานทั้งนั้นให้เฉินห้าวอยู่ตรงกลางและล้อมดูแลเขาไว้เฮียหนิวรู้สึกว่าเรื่องนี้มีอะไรแปลกๆไม่ใช่ว่าหาคนมาสู้กันหรอทำไมถึงได้เรียกคนที่ดูเหมือนพวกพนักงานรักษาความปลอดภัยแบบนี้มาละแต่ว่าเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วนักเลงของพวกเขาเราไม่ไหวแล้วลูกน้องที่เรียกมาช่วยเหลือต่างก็หยิบมีดไม้ออกมาตะโกนแล้วก็พุ่งเข้าใส่เฉินห้าวใช้เครื่องบันทึกการขับขี่มาบันทึกเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างไม่รีบร้อนจากนั้นก็โทรแจ้งความไปที่หนึ่งร้อยสิบบอกว่ามีคนเยอะแยะที่อุปกรณ์ครบมือมาขโมยเงินสดหลักล้านของเขากล่องธนบัตรสีแดงกล่องใหญ่นั้นและวิดีโอที่ถ่ายในเหตุการณ์ก็คือหลักฐานเฉินห้าววางสายก็มองดูว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยพวกนี้จะสั่งสอนนักเลงยังไง ยังไงก็เป็นถึงทหารเกษียณต่างก็เคยฝึกฝนมาพวกรวมตัวกันเป็นโล่กำบังทั้งสองฝ่ายเผชิญหน้ากันอย่างแรกก็ใช้โล่รองรับการโจมตีของอีกฝ่ายก่อนแล้วก็ให้คนที่อยู่ข้างล่างใช้ไม้กระบองตีไปที่ท้องของอีกฝ่ายหลังจากที่อีกฝ่ายกำลังเจ็บปวดอยู่ก็พุ่งเข้าใส่พร้อมกันโดยมีโล่กำบังไว้ นักเลงแถวแรกมีคนล้มลงไปไม่น้อยพวกนักเลงที่ล้มลงไปจึงกลายเป็นสิ่งเกะกะที่ทำให้พวกเดียวกันที่อยู่ข้างหลังนั้นออกแรงได้ไม่ดีนัก ต่อมาก็คือช่วงเวลาออกฤทธิ์ของพนักงานรักษาความปลอดภัยหลังจากที่ผ่านการสังเกตนิดหน่อยเมื่อกี้นี้ก็ได้รู้ว่าอีกฝ่ายก็แค่พวกนักเลงที่ไม่รู้จักการวิธีการต่อสู้เท่านั้นพนักงานรักษาความปลอดภัยพวกนี้ก็สู้จนสนุกมีโล่บางคนนั้นถอยตัวออกจากนั้นพนักงานรักษาความปลอดภัยที่อยู่ด้านหลังก็กระโดดถีบไปอย่างแรงขาที่ผ่านการฝึกฝนมาเตะเข้าไปที่หัวของพวกนักเลงทำให้สลบไปทันทีกระบวนท่าโหดร้ายต่างๆในสนามรบตอนนี้ถูกใช้กับพวกนักเลงตีจนพวกมันกรีดร้อง ผ่านไปเพียงแค่สองนาทีพวกนักเลงก็ล้มลงไปกว่าสามสิบคนแล้วควรต้องรู้ไว้ไม่ว่าจะเป็นการสู้เดี่ยวหรือการสู้กลุ่มพละกำลังนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากพวกนักเลงสู้ได้แค่แบบทั่วไปแต่เมื่อมาเจอกับทีมพนักงานรักษาความปลอดภัยที่เก่งกาจไม่นานก็มีคนกลัวจนถอยหนีแต่พวกพนักงานรักษาความปลอดภัยนั้นยิ่งสู้ยิ่งแข็งแกร่งเหมือนได้ย้อนกลับไปยังช่วงเวลาที่อยู่ในกองทัพทหารไล่ตีพวกนักเลงแสดงทักษะการต่อสู้ออกมาเพียงไม่กี่ทีก็มีคนล้มลงหลังจากนั้นสามนาทีพื้นเต็มไปด้วยคนเจ็บไม้ตกเรี่ยราดและนักเลงที่เหลืออยู่ไม่กี่สิบคนก็วิ่งหนีเร็วจะยิ่งกว่ากระต่ายอีก คนพวกนี้ที่เฮียหอนวะหามานั้นไม่ใช่ลูกน้องของเขาโดยตรงทั้งหมดดังนั้นจึงไม่รู้ถึงการต่อสู้ของคนพวกนี้เมื่อเห็นอีกฝ่ายแข็งแกร่งเกินไปก็รีบวิ่งหนีสุดท้ายก็เหลือเพียงลูกน้อง ห้าถึงหก คนของเฮียหนิวถือมีดป้องกันตัวอย่างกลัวๆเฮียหนิวถอยก่อนเถอะครับพวกเขาคนเยอะเกินไปวันนี้ไม่มีผลดีกับพวกเราแน่ลูกน้องพูดด้วยความกลัวหนึ่งร้อยคนสู้กับห้าสิบคนยังกล้าพูดว่าอีกฝ่ายคนเยอะดูแล้วความหน้าด้านก็เป็นพลังอย่างหนึ่งสินะในใจเฮียหนิวเองก็ตื่นตระหนกยังไม่ทันรู้ด้วยซ้ำว่าเฉินห้าวนั้นเป็นใครและมาจากไหนนี่มันไม่เหมือนกับบทละครที่เคยมีเลยสักนิดในตอนที่เขากำลังคิดว่าจะหนีหรือไม่หนีดีพนักงานรักษาความปลอดภัยพวกนั้นก็หยุดลงแล้วกลับไปปกป้องอยู่ข้างกายเฉินห้าวโดยไม่ได้ไล่ตามมาทำร้ายพวกเขา เพราะว่าพนักงานรักษาความปลอดภัยต้องดูแลความปลอดภัยของนายจ้างเป็นอันดับแรก การไล่ตีพวกนักเลงพวกนั้นก็เพราะว่าพวกมันมารุกรามความปลอดภัยของนายจ้างตอนนี้พ้นจากอันตรายแล้วพวกเขาจึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไล่ตาม และกลับไปปกป้องทรัพย์สินของนายจ้างเป็นสำคัญ เฉินห้าวยิ้มเล็กน้อยเป้าหมายในการทำสงครามของบรรลุแล้ว เขากระดิกนิ้วใส่เฮียหนิวทำไมไม่เข้ามาแล้วละ ลูกน้องขึ้นร้อยของนายก็ไม่มีประโยชน์ดูแล้วครั้งหน้านายต้องหาสักสองร้อยคนแล้วละใบหน้าของเฮียหนิวดำเขียวอยากจะสวนกลับแต่ก็หาเรื่องอะไรมาเถียงไม่ได้เพราะการต่อสู้ครั้งนี้แพ้ราบคาบสุดๆผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์ปากเก่งแต่ลูกน้องของเขานั้นยังด่ากลับแกอย่าได้ใจทำเฮียหนิวโมโหแอกรอไว้เลยสักวันแกจะรู้เองพูดจบพวกเขาก็มุดตัวเข้ารถเบนซ์เตรียมตัวขับหนีเฉินห้าวรู้สึกเพียงแค่ว่านี่ตลกมากเอาความเก่งของปากมาใช้กับการต่อสู้ก็คงไม่แพ้ขนาดนี้หรอก แต่พวกเขาหนีไม่รอดแล้วเสียงรถตำรวจดังมาจากภายนอกอาคารร้างมีรถตำรวจขับมาสิบกว่าคันและยังมีรถรักษาความปลอดภัยของตำรวจพิเศษตรวจพิเศษชุดดำใส่ชุดกันกระสุนที่มีคำว่าโพลิสได้ล้อมรอบสถานที่ต่อสู้ไว้ เมื่อกี้ที่เฉินห้าวแจ้งความบอกไปว่าที่นี่มีโจรอยู่ประมาณร้อยกว่าคนนี่ถือเป็นคดีใหญ่ของสถานีตำรวจแล้วดังนั้นทางตำรวจจึงได้ใช้กองกำลังพิเศษมาเสริมแต่เมื่อมาถึงดูแล้วการต่อสู้จะจบลงแล้วอีกฝั่งนั้นสมบูรณ์แบบส่วนอีกฝั่งนั้นล้มระนาวนี่ไม่ใช่การต่อสู้นี่คือการสั่งสอนชัดๆสุดท้ายเฮียหนิวยังถูกขวางไว้และถูกวางเป็นผู้ต้องสงสัยถูกพาตัวลงจากรถและพาจากไปเมื่อเห็นตำรวจมาเฉินห้าวจึงบอกให้พนักงานรักษาความปลอดภัยเลิกดูแลเขาให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดีโดยการไปสถานีย่อยกับตำรวจเนื่องจากครั้งนี้มันเรื่องใหญ่เกินไปจึงข้ามสถานีตำรวจแล้วไปยังสาขาเมืองตะวันตกโดยตรง ส่วนพวกนักเลงที่บาดเจ็บพวกนั้นไม่มีบาดแผลที่ทำให้ถึงตายส่วนมากก็แค่ถูกตีจนสลบกับแผลถลอกบาดเจ็บเบาๆนั้นถูกพาตัวไปเลยคนที่มีการกระทบกระแทกรุนแรงก็ถูกส่งตัวไปโรงพยาบาลไม่นานก็ได้รับใบรับรองผลอย่างรวดเร็ว บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองปลาแซลมอนที่เสียช่วยผมด้วย เมื่อถึงสถานีก็มีตำรวจมาลงบันทึกให้เฉินห้าวเฉินห้าวแสดงออกว่าตัวเองนั้นเป็นผู้ถูกกระทำเมื่อถอนเงินสดออกมาก็ถูกอีกฝ่ายปอสันยังดีที่เขาจ้างพนักงานรักษาความปลอดภัยมาไว้ก่อนแล้วไม่อย่างนั้นครั้งนี้คงไม่ปลอดภัยทั้งทรัพย์สินและชีวิต ฝ่ายเฮียหนิวสารภาพทุกอย่างทราบมาว่าทั้งสองฝ่ายนัดกันมาต่อสู้ที่อาคารร้างสรุปว่าเฉินห้าวไม่ทำตามกฎแล้วหาพนักงานรักษาความปลอดภัยมาด้วยเฮียหนิวยังบอกว่าเฉินห้าวไม่รักษากฎจะต้องโดนคืนแน่ เฮียหนิวที่ไม่รู้เวลาก็รับเคราะห์ไปสารภาพอย่างภาคภูมิใจว่าตัวเองมีลูกน้องอยู่มากมายเพราะงั้นจึงหนีข้อหาที่รวบรวมกลุ่มทำร้ายไม่ได้จึงถูกจับเข้าคุก ส่วนเฉินห้าวกลายเป็นฝ่ายผู้ถูกกระทำการที่พนักงานรักษาความปลอดภัยทำร้ายคนก็เพื่อป้องกันตัวเรื่องการรวมตัวต่อสู้จึงไม่ถูกสืบต่อ ไม่นานเฉินห้าวก็ออกจากสถานีท้องฟ้ามืดแล้วเขาดีดนิ้วขึ้นอย่างได้ใจจัดการเฮียหนิวได้อย่างไม่เสียแรงอะไรเป็นการช่วยเหลือสังคมถือเป็นเรื่องดีเรื่องหนึ่ง ส่งนอพวกพนักงานรักษาความปลอดภัยพวกนั้นเมื่อทำงานเสร็จเฉินห้าวก็จ่ายเงินค่าจ้างในแอปแล้วก็พูดกับหัวหน้าว่าคราวหลังถ้ามีโอกาสค่อยร่วมงานกันอีก เฉินห้าวกลับถึงบ้านเซี่ยจิ้งกาลังรอเขาอยู่เตรียมเบอร์เกอร์น้อยสูตรเสี่ยวจิ้งไว้ให้แน่นอนว่านี่ไม่ใช่สูตรที่สืบทอดจากของจีนเพราะว่าสมัยโบราณไม่มีอาหารอย่างเบอร์เกอร์หรอกนี่คือสิ่งที่ชี่ยอจึงคิดค้นทำขึ้นเองขนมปังที่อบเองด้านในสอดไส้พะโล้หมูและผักสดที่เธอต้มและใส่ซอสที่สืบทอดมารสชาติเต็มคำเหมาะกับคนจีนมากอร่อยกว่าของ เค เอฟ ซี ตั้งหลายเท่า ไม่เลวร้านอาหารฝรั่งเศสของพวกเราก็จะมีเมนูขึ้นชื่อมาอีกอย่างแล้วหลังจากที่เฉินห้าวลิ้มรสก็เอ่ยปากชมแน่นอนนายเสียเงินแค่นี้ก็จ้างเชฟคนสวยอย่างฉันมาได้ฉันยังรู้สึกได้กำไรแทนนายเลยเซี่ยจิ้งนั้นไม่รู้จักถ่อมตนสักนิดพูดเอาดีเข้าตัวไม่หยุดโอเคฉันได้กำไรสุดๆเฉินห้าวยิ้มแล้วพูดเล่นตามเธอกินข้าวเสร็จเซี่ยจิ้งและเฉารุ่ยก็เก็บจานด้วยกันเฉินห้าวนั่งอยู่บนโซฟานั่งดื่มเบียร์อย่างขี้เกียจรู้สึกว่าชีวิตนั้นเงียบสบายมากสาวๆรอบข้างก็มีเสน่ห์และนิสัยต่างกันเขานั้นพอใจมากๆในตอนนี้โทรศัพท์ของเฉินห้าวดังขึ้นดูหน้าจอที่แสดงเป็นผู้จัดการหลิวหมิงของบริษัทอาหารสดโจชื่อเมืองไปเหอเฉินห้าวขายอาหารทะเลสดก็ผ่านการดูแลของเขาทั้งสองเพียงแค่พูดคุยผ่านโทรศัพท์ไม่เคยเจอหน้ากันเฉินห้าวรับสายหลังจากที่คุยไม่กี่ประโยคหลิวหมิงก็แสดงออกถึงความรู้สึกผิดประธานเฉินครับคืนนี้คุณสะดวกไหมผมอยากไปพบครับมีเรื่องอยากจะปรึกษาได้สิฉันอยู่คอนโดเฟียวีตึกห้าห้องหนึ่งร้อยหนึ่งนายมาสิเฉินห้าวอนุญาตแล้วคิดว่าคงหมายถึงเรื่องของอาหารทะเลสดผ่านไปครึ่งชั่วโมงกว่าหลิวหมิงก็มาถึงเฉินห้าวเปิดประตูให้เขาเข้ามาแล้วก็ชงชาให้เขาด้วยแก้วหนึ่งประธานเฉินตึกนี้ของคุณทำไมมีแสงแค่ชั้นหนึ่งถึงสองเองละครับยังไม่เริ่มเปิดขายหรอครับหลิวหมิงพูดถามออกมาซื้อมาแล้วยังไม่มีคนอยู่ฉันก็ขี้เกียจปล่อยเช่าเฉินห้าวพูดหลิวหมิงตกใจฟังจากคำพูดของเฉินห้าวตึกนี้เป็นของเขาแล้วก็ได้รับรู้ถึงฐานะการเงินของเฉินห้าวเพิ่มขึ้นคอนโดซื้อแบบทั้งตึกนี่มันรวยจริงๆหลิวหมิงจัดการอารมณ์ของตัวเองสักพักแล้วก็พูดเป้าหมายที่ตัวเขามาคืออย่างนี้ครับประธานเฉินผมเองที่มาในครั้งนี้มีเรื่องจะขอร้องคุณกำลังโปรโมทขายอาหารทะเลสดชั้นดีอยู่ไม่ใช่หรอครับน่าจะมีช่องทางการขายและเพื่อนมากมายผมอยากขอให้คุณช่วยถามลูกค้าสักหน่อยว่ามีใครอยากได้ปลาแซลมอนอเวไหมเป็นอาหารสดแช่แข็งทั้งนั้นครับถูกหลักอนามัยตอนนี้ชื่อเสียงของปลาแซลมอนแย่มากในการตลาดตอนแรกคิดว่าจะได้กำไรก้อนโตสุดท้ายขนเรือมาถึงแล้วก็ไม่มีคนซื้อเท่าหากเก็บไว้ในมือเสียหายเยอะมากเกินไปผมเองก็ไม่มีทางเลือกแล้วจริงๆจึงได้มาขอความช่วยเหลือจากคุณแล้วหลิวหมิงก็พูดถึงความลำบากของเขาเองท่าทางเสียใจมากนำเสียงแสดงออกถึงความอยากให้เฉินห้าวช่วยเหลือขาดแค่พูดว่าปลาแซลมอนที่ ขีดตั้งเสียช่วยผมด้วยเถอะครับได้สินายมีกี่ต้นเฉินห้าวคิดสักพักช่วยเขาสักหน่อยยังไงก็เป็นถึงลูกน้องของโจซีถงต่อไปโจซีถงก็เป็นผู้หญิงของตัวเขาแน่นอนถ้าอย่างนั้นการช่วยหลิวหมิงก็เหมือนกับช่วยตัวเขาเองมีสิบเจ็ดต้นครับหลิวหมิงพูดสิบเจ็ดตันไม่ใช่ตัวเลขที่น้อยเลยเฉินห้าวติดต่อกับสวิซื้อเฉียงของซานย่าก็นับเป็นกิโลแบบธุรกิจชั้นดีสิบเจ็ดต้นนี้จะให้ขายปลีกก็ดูจะเป็นไปไม่ได้อีกอย่างตอนนี้สถานการณ์ของปลาแซลมอนก็ไม่ดีจริงดีจริงคนส่วนมากก็ไม่กล้ากินกันทั้งนั้นแต่ว่าเฉินห้าวมีข้อดีที่คนอื่นไม่มีก็คือบริการพนักงานขายของแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านเขาสามารถขายผ่านทางแอปได้นี่คือความคิดแบบใหม่โอเคสินค้าของนายอยู่ที่ไหนใช้รถแช่แข็งส่งมาให้หมดฉันซื้อทั้งหมดในราคาขายส่งเฉินห้าวคิดดีแล้วจะขายผ่านทางแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านระบบใช้เวลาเพรยงชั่วครู่ในการเก็บสินค้าทั้งหมดไปเพราะงั้นจึงต้องเห็นสินค้าจริงถึงจะได้เพื่อให้หลิวหมิงวางใจเขาจ่ายเงินจำนวนเต็มซื้อมาเองทั้งหมดจะดีกว่าจริงหรอครับคุณอย่าเห็นแค่หน้าประธานโจแล้วพยายามรับสินค้านะครับถ้าหากมีค้างไว้ในมือคุณประธานโจคงหาเรื่องผมแน่หลิวหมิงนี่น่าสนใจดีพูดความกังวลออกมาด้วยการล้อเล่นสบายใจได้ฉันมีวิธีนายแค่ขนสินค้ามาก็พอราคาสินค้าโอนให้นายได้ทุกเมื่อเฉินห้าวพูดถ้าอย่างนั้นขอบคุณเป็นอย่างมากครับพรุ่งนี้เช้าผมให้คนขนมาให้ผมเองก็ไม่คิดว่าอะไรจากคุณคิดราคาตามที่ได้มาเลยครับหลิวหมิงรู้จักจัดการเรื่องได้ดีไม่ใช้ความใจดีของเฉินห้าวมาหากำไรก้อนโตเรื่องก็ตกลงกันอย่างนี้จากนั้นหลิวหมิงก็ขอตัวกลับไปพรุ่งนี้จะมีการส่งต่อมาให้ บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามประธานหอการค้าวันต่อมาหลิวหมิงก็ส่งรถแช่แข็งมาสองคันจริงๆแล้วเขาก็มาส่งสินค้าด้วยตัวเองเฉินห้าวและเขาตรวจสอบสินค้าด้วยกันสักพักเนื้อยังสดใหม่มากแต่ก็จำเป็นต้องขายออกโดยเร็วที่สุดถ้าแช่แข็งนานเกินไปก็จะส่งผลกระทบต่อคุณภาพเนื้อได้ปลาแซลมอนล็อตนี้ราคานำเข้ากิโลละห้าสิบเจ็ดหยวนสิบเจ็ดต้นราคาทั้งหมดคือ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน หยวนหลิวหมิงเอาใบราคาให้เฉินห้าวเฉินห้าววดแล้วไม่มีปัญหายังไงก็ของบ้านตัวเองทั้งนั้นและก็ไม่กลัวเขาหลอกเฉินห้าวจึงโอนเงินให้ทันทีชื่อผู้รับโอนคือชื่อบัญชีบริษัทของบริษัทอาหารสดโจชื่อไม่มีทางปลอมแน่นอน แต่ว่าเฉินห้าวมีข้อแม้หนึ่งข้อรถตู้แช่แข็งจะต้องให้เขายืมหนึ่งวันตอนกลางคืนถึงจะขับกลับไปได้หลิวหมิงบอกไม่มีปัญหายืมกี่วันก็ไม่มีปัญหารอหลิวหมิงและคนขับรถจากไปเฉินห้าวก็เปิดแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้าน กดเข้าหน้าการขายถ่ายรูปสินค้าปลาแซลมอนพวกนี้แล้วใส่ข้อมูลเข้าระบบแล้วก็กดเลือกโพสต์สินค้าปลาแซลมอนสิบเจ็ดต้นพวกนี้ก็หายไปในพริบตาเข้าไปอยู่ในหน้ารายการขายของแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านเฉินห้าวปรบมือนี่เป็นแค่เรื่องเล็กน้อยเรื่องใหญ่ที่หลิวหมิงกังวลนักหนามาอยู่ในมือเขาเพียงชั่วครู่ก็จัดการเรียบร้อยแล้วเรื่องปลาแซลมอนนั้นจัดการเรียบร้อยแล้วแต่บริษัทการค้าห้าวหอรานของเฉินห้าวนั้นกลับเจอปัญหาเข้าแล้ว การยื่นเรื่องขอใบอนุญาตมีปัญหาสาเหตุเพราะการตรวจสอบการป้องกันไฟไหม้ไม่ผ่านเกณฑ์เนื่องจากสถานที่ทำงานอยู่ในตึกของบริษัทโจซื่อในขณะที่พวกเขาก่อสร้างพวกเขาใช้เกณฑ์ตามหลักเขาโครงการป้องกันไฟไหม้แต่หลังจากผ่านมาหลายปีก็มีการปรับเปลี่ยนตอนนี้จึงไม่ผ่านเกณฑ์มาตรฐานแล้ว ถ้าหากเขาอยากจะผ่านการตรวจสอบการป้องกันไฟไหม้ก็จำเป็นจะต้องผ่านการแก้ไขปรับเปลี่ยนเสียเงินนั้นเรื่องเล็กแต่ว่าจะเสียเวลารอการปรับปรุงอย่างน้อยก็ต้องใช้เวลาเป็นเดือน ประธานคะสอบถามมาแล้วค่ะบุคคลภายในบอกว่าทางที่ดีผ่านการติดต่อกับฝ่ายชั้นสูงจัดการขั้นตอนการทำก่อนบริษัทเราค่อยๆปรับปรุงใหม่แบบนี้ก็จะไม่ถูกขัดอยู่อย่างนี้จากการตรวจสอบแค่อย่างเดียวเฉารุ่ยกาลังรายงานการทำงานให้เฉินห้าว อืมก็คงมีแค่วิธีนี้แล้วเฉินห้าวพยักหน้าความสัมพันธ์ของคอนะและประธานบริษัทโจซื้อนั้นถือว่าไม่เลวสามารถติดต่อหัวหน้าที่เกี่ยวข้องผ่านพวกเขาได้ไหมคะเฉาไร่ยอออกความเห็นอย่างระมัดระวังคำพูดไม่ต้องฉันหาวิธีเองเฉินห้าวไม่อยากไปรบกวนโจซีทงอยู่ตลอดผู้ชายคนหนึ่งมีปัญหาก็ต้องคิดวิธีจัดการเองก่อน ในยุคสมัยนี้ถ้าจะสร้างสัมพันธ์ก็ต้องให้สิ่งของแค่เพียงหาถูกคนอาจจะแค่เพียงบุหรี่ไม่กี่ม้วนแล้วไม่กี่ขวดก็สามารถจัดการขั้นตอนที่ยุ่งยากพวกนี้ได้ประเทศจีนก็คือสังคมของความสัมพันธ์ แต่ว่าการให้ของขวัญก็ถือเป็นความรู้อย่างหนึ่งจะส่งให้ใครให้อะไรก็ต้องวิเคราะห์ให้ดีไม่อย่างนั้นเสียเงินแล้วยังทำเรื่องเสียอีกมีคนไม่น้อยที่ทำเรื่องโง่แบบนี้เฉินห้าวนั้นไม่เก่งเรื่องพวกนี้ทางที่ดีให้คนที่อยู่ในวงการเดียวหันเป็นคนจัดการดีที่สุด เรื่องคงจะต้องพึ่งพาเพื่อนสนิทของเขาฉิงจือเทาแล้วละเหล่านิ่งคืนนี้ช่วยฉันค้นหารายชื่อวงการคนรวยของเมืองรวมทั้งความชอบและข้อมูลอื่นๆของพวกเขาด้วยด่วนนะเฉินห้าวโทรไปไม่มีปัญหาเที่ยงนี้ก็จัดการให้นายเรียบร้อยได้ ฉิงจือเทาตอบรับเฉินห้าวนั้นดีกับเพื่อนสนิทฉิงจือเทาทำงานให้เขาก็ไม่ได้เกินความสามารถเกมก็ไม่เล่นแล้วเปิดซอฟต์แวร์แล้วค้นหาอย่างตั้งใจเมื่อถึงตอนเที่ยงในตอนที่เฉินห้าวมาถึงที่พักชั้นสองฉิงจือเทาก็ปรินเอกสารฉบับหนึ่งให้เขานี่คือรายชื่อคนที่มีทรัพย์สินมากกว่าห้าสิบล้านของทั้งเมืองและยังมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องฉิงจือเทาผู้เฉินห้าวเอามาดูจำนวนไม่น้อยเลยมีสองร้อยกว่าคนดูอย่างนี้แล้วพวกคนรวมนั้นมีมากมายจริงๆคนพวกนี้ส่วนมากทำงานอยู่ในระบบการค้าของเมืองเหอทั้งหมดนั้นจับกลุ่มหาข้อดีร่วมกันทั้งนั้น แต่ก็เพียงแค่ขั้นตอนระบบการป้องกันไฟไหม้ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรทางที่ดีก็ขอให้ถูกใจแล้วก็ให้ของขวัญในฐานะเพื่อนแล้วยังสามารถสร้างความสัมพันธ์ต่อไปได้ต่อไปทำธุรกิจก็จะได้สะดวก ทันใดนั้นเฉินห้าวก็ถูกข้อความหนึ่งในเอกสารดึงดูดประธานหอการค้าเมืองไปเหอซุยหยองปิงชายอายุสี่สิบเจ็ดปีที่อยู่ครอบครัวเขตวิลล่าหนานเทียนชอบบุหรี่เฉินห้าวตาเป็นประกายเทียบกับการหาคนมีอำนาจเล็กน้อยทั่วไปอย่างนั้นไปหาประธานหอการค้าโดยตรงเลยไม่ดีกว่าหรอแบบนี้ก็ลงมือครั้งเดียวได้ผลประโยชน์ตลอดไปเท่าหากอนาคตมีเรื่องอื่นอีกไม่แน่อาจจะช่วยเหลือได้ ส่วนบุหรี่ในแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านอยากได้บุหรี่อะไรก็มีทั้งนั้นเมื่อถึงตอนค่ำเฉินห้าวก็ขับรถออกไประหว่างทางขับรถเฉินห้าวใช้โหมด วี อาร์ เปิดแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านเพื่อหาบุหรี่ที่เหมาะสมเมื่อค้นหาตามปกติแล้วก็จัดเรียงสินค้าตามราคาลิคูนฟูชุนชานจูฮาร์ดราคาขายแถวละ สองพัน หยวนราคาหลังใช้เงินอุดหนุนแถวละสองหยวนนี่เป็นบุหรี่ระดับสูงสุดที่ในประเทศขายแล้วเจอกันครั้งแรกให้ของขวัญไม่ควรมากเกินไปหลังจากคิดเฉินห้าวก็ซื้อมาสองแถว แต่ว่าความชอบสูบบุหรี่นั้นมันกว้างเกินไปบางทีเขาอาจจะชอบบุหรี่ต่างประเทศก็ได้เฉินห้าวจึงค้นหาซิก้าคิวบาที่ขึ้นชื่อของต่างประเทศหาเจอที่เหมาะสมอยู่อย่างหนึ่ง โคไฮบ้าสเปียนำเข้าราคาขายกล่องละ หนึ่งแสนเก้าหมื่น หยวนราคาหลังใช้เงินอุดหนุนกล่องละเจ็ดหยวน ซิก้านี้ดูจากกล่องก็ดูออกว่าไม่ใช่ของทั่วไปกล่องไม้แท้ด้านในมีซิก้าวางเรียงรายอย่างเรียบร้อยมีลวดทองดูแล้วเป็นของดีในวงซิก้ามักถูกใช้เป็นของที่ผู้นำประเทศมอบให้กับผู้นำประเทศอื่นคุณภาพคงไม่ต้องพูดถึง เฉินห้าวก็ซื้อโคไฮบ้าสเปียมาหนึ่งกล่องแน่นอนว่าสามารถซื้อเยอะกว่านี้ได้แต่เจอหน้ากันครั้งแรกก็ควรเก็บระวังไว้บ้าง บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสี่เยี่ยมเยียนถึงที่เมื่อถึงวิลล่าที่ชุยหยองปิงพักอาศัยเฉินห้าวขับรถถึงทางเข้าที่นี่ถือเป็นเขตวิลล่าระดับไฮเอนด์มีรปภที่เคร่งครัดดูแลโดยปกติแล้วรถและคนที่ไม่ได้รับอนุญาตจะไม่ได้เข้าไป แต่ว่าหลังจากที่เฉินห้าวขับมาสแกนป้ายทะเบียนรถอัตโนมัติแล้วก็แสดงว่าผ่านไม้กั้นยกขึ้นเฉินห้าวยิ้มอย่างมีเลศในแล้วก็ขับเข้าไป แน่นอนว่าเฉินห้าวไม่มีใบอนุญาตของเขตวิลล่าสามารถเข้ามาในเขตวิลล่าได้ก็เพราะฉิงจือเทาเขาให้เข้าระบบรักษาความปลอดภัยของเขตวิลล่าแล้วตั้งค่าระบบว่ารถของเฉินห้าวนั้นอยู่ในระบบผลลัพธ์มีเพียงแค่วันนี้ครั้งเดียวจากนั้นก็จะลบทิ้งโดยอัตโนมัติโดยไม่มีร่องรอยให้ใครรู้เห็น จากนั้นก็มาถึงหน้าบ้านของชุยหยองปิงเฉินห้าวถือของขวัญมาถึงหน้าบ้านกดกริ่งเรียกตอนนี้คือตอนกลางคืนครอบครัวซุยหยองปิงอยู่บ้านทั้งสองคนภรรยาของเขาเป็นอาจารย์ในมหาวิทยาลัยลูกชายเขาอยู่ต่างประเทศดังนั้นเมื่อเฉินห้าวกดกริ่งภรรยาของชุยหยองปิงจึงเป็นคนมาเปิดประตูผู้หญิงอายุสี่สิบกว่าปีป่ารุงอย่างดีดูไม่ออกถึงริ้วรอยอายุบนตัวเธอเลยไม่ทราบว่าหาใครคะผู้หญิงถามไม่ทราบว่าท่านซุยอยู่ไหมครับผมมีเรื่องหาเขานิดหน่อยใบหน้าของเฉินห้าวมีรอยยิ้มเป็นมิตรผู้หญิงถามอย่างระแวงคุณคือใครคะรปภของวิลล่าพวกเขาเคร่งครัดมากอยู่ดีๆก็มีคนแปลหน้ามาถึงบ้านทำให้คนสงสัยผมชื่อเฉินห้าวอยากจะเข้าร่วมหอการค้ามาคุยปรึกษากับท่านชุยสักหน่อยครับเฉินห้าวหาเหตุผลที่ดีให้ตัวเองฟังแล้วสมเหตุสมผลมากผู้หญิงไม่แน่ใจในตัวตนของเฉินห้าวจึงตะโกนเข้าไปด้านในอย่างระแวงที่รักมีคนชื่อเฉินห้าวบอกว่าอยากเข้าร่วมหอการค้าอยากมาคุยกับคุณค่ะผม ด้านในมีเสียงนิ่งขรึมของคนวัยกลางดังออกมาเขากำลังดูข่าวในบ้านได้ยินว่ามีคนมาหาก็เดินออกมาให้เขาเข้ามาเถิดซุยหยองปิงนั่งอยู่บนโซฟาของห้องนั่งเล่นขอบคุณครับหลังจากเฉินห้าวเข้าบ้านผู้หญิงก็เอารองเท้าในบ้านให้เขาใส่อย่างมีมารยาทเฉินห้าวถือถึงที่ใส่บุหรี่ไว้เดินเข้าไปกลางห้องนั่งเล่นสวัสดีครับท่านซุยผมชื่อเฉินห้าวเฉินห้าวพูดอย่างเกรงใจ ถึงแม้จะอยู่ต่อหน้าของผู้มีอำนาจสูงสุดในวงการค้าของเมือง มีทรัพย์สินมากกว่าหลายหมื่นล้านอย่างชุยหยองปิง การพูดคุยของเฉินห้าวกลับปกติไม่เหมือนกับคนส่วนมากที่เห็นคอนมีเงินก็อยากจะเกาะท่าทางนี้ ทำให้ชุยหยองปิงรู้สึกสนใจอยากคุยกับเฉินห้าวขึ้นมา นั่งสิการเข้าร่วมหอการค้าส่งใบยื่นคำร้องเข้ามาปกติก็ได้แล้ว ผ่านเกณฑ์ก็สามารถเข้าร่วมทำไมถึงต้องมาหาฉันละ สถานะของชุยหยองปิงทำให้เขาไม่ชอบอ้อมค้อมมาถึงจึงได้มุ่งไปที่ประเด็นหลักเลย เฉินห้าวยื่นนำบัตรของตัวเองให้ พูดว่าผมกำลังก่อตั้งบริษัทหนึ่งอยู่ในขั้นตอนการขอใบอนุญาตด้านการป้องกันการไฟไหม้ไม่ผ่านเกณฑ์ นี่มันเรื่องเล็กทั้งนั้น เพราะว่าเวลาก็คือเงินทองผมอยากจะขอให้ท่านซุยช่วยดูแลสักหน่อย ให้ฝ่ายการป้องกันไฟไม่ปล่อยปล่อยบ้าง ให้พวกผมเปิดบริษัทไปก่อนแล้วในครึ่งเดือนผมจะแก้ไขปรับปรุงด้านการป้องกันไฟไหม้ให้เรียบร้อยครับ เฉินห้าวเอารูปภาพออกมาไม่กี่ใบ แสดงให้เห็นว่าการป้องกันไฟไหม้ของตัวเองส่วนใหญ่นั้นผ่านเกณฑ์ เพียงแต่ขาดเหลือจุดเล็กน้อยเพียงไม่กี่ที่ เท่านั้นหาช่างมาแก้ไขตาแหน่งอสักหน่อยก็พอแล้ว ไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไร แต่ว่าเรื่องเล็กน้อยอย่างนี้ประธานหอการค้าอย่างชุยหยองปิงนั้นขี้เกียจดู เขาทำเป็นพูดอย่างใจกว้าง เรื่องพวกนี้คุณไปหาฝ่ายป้องกันไฟไหม้จัดการข้าราชการอย่างพวกเขาจัดการเรื่องหอการค้าอย่างพวกเราไม่มีสิทธิ์ไปสั่งอะไรได้นี่แสดงออกชัดเจนว่าปฏิเสธแล้วก็ใช่เฉินห้าวไม่สนิทกับเขาไม่จำเป็นต้องไปทำอะไรเพื่อเขา ถึงแม้ว่าเรื่องนี้เมื่อเทียบกับคนรวยระดับเขาแล้วจะเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากๆก็แค่เรื่องที่พูดแค่คำเดียวเท่านั้น เฉินห้าวเตรียมรับมือกับสถานการณ์นี้มา เขาพูดออกมาว่าผมทราบครับแต่ผมทำอย่างนี้ก็มีเหตุผลนะครับ บริษัทผมมีขนาดใหญ่มากจำนวนเงินจดทะเบียน ยี่สิบ ล้านอีกอย่างผมสามารถรับรองได้ปีแรกเงินจ่ายภาษีไม่ต่ำกว่า สามสิบ ล้านแน่นอน จากนั้นทุกปีก็จะเพิ่มขึ้น สามสิบ เป็นอย่างต่ำหรือว่าให้เมืองได้มีโอกาสได้เก็บภาษีช่วยเพิ่มชื่อเสียงให้หอการค้า ท่านประธานจะไม่สนใจหรอครับ นายรู้ไหมว่าจดทะเบียน ยี่สิบ ล้านจ่ายภาษี สามสิบ ล้านนายนี้จะขี้โม้เกินไปหน่อยแล้วมั้ง สายตาของชุยหยองปังแสดงออกถึงความดูถูก เขาไม่ชอบให้คนโกหกนักธุรกิจมีชื่อเสียงเวลาก่อตั้งบริษัทยังไม่กล้ารับรองเงินจ่ายภาษีเท่าไรเลย โดยเฉพาะนี้จำนวนจ่ายภาษี สามสิบ ล้าน ถ้าอย่างนั้นธุรกิจของเขาจะต้องมีผลอย่างน้อยต้องมากกว่า หนึ่งพัน กว่าล้านขึ้นไป นี่เป็นตัวเลขมหาศาลเชียวนะ ตัวชุยหยองบังเองธุรกิจทั้งหมดรวมกันภาษีก็เพียงแค่เกือบจะ หนึ่งพัน ล้านเท่านั้น บริษัทเล็กๆระดับ สิบ ล้านของเฉินห้าวแบบนี้ กล้าพูดว่าภาษีมากกว่า สามสิบ ล้านฟังแล้วก็เป็นแค่เรื่องเพ้อฝัน จำนวนมหาศาลของคนอื่นแต่เมื่ออยู่กับเฉินห้าวก็แค่เรื่องเด็กน้อย ธุรกิจช่วงนี้ของเขาไม่มีจำนวนน้อยๆราคาหลักแสนหลักล้านอย่างง่ายดาย รวมๆกันแล้วในหนึ่งปีจ่ายภาษี สามสิบ ล้านนั้นเป็นจำนวนที่แน่นอนมาก ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยเมื่อเผชิญหน้ากับความสงสัยเฉินห้าวยิ้มเล็กน้อยเอาบิลใบเสร็จที่ปริ้นไว้แล้วให้ชุยหยองปิงดู ให้เขารับรู้ถึงความสามารถของตัวเอง เห็นรายจ่ายมากมายและรายรับลึกลับของเฉินห้าว ชุยหยองปิงจึงเชื่อเรื่องการเงินของเฉินห้าว แต่ว่าการบริหารบริษัทไม่เกี่ยวกับทรัพย์สินที่มี เศรษฐีหลายคนก็ทำธุรกิจล้มละลายจนไม่เหลืออะไรเลย นี้จำเป็นต้องดูการบริหารของแต่ละบุคคล บทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า การพนัน หนึ่งพัน ล้าน เห็นว่าชุยหยองปิงเงียบไม่พูดอะไร เฉินห้าวตัดสินใจจะพูดเพิ่มขึ้นอีก ท่านซุยต่างก็เป็นลูกผู้ชายกันทั้งนั้น ผมพร้อมรับผิดชอบต่อคำพูดเมื่อกี้ของผม ไม่ก็เราสามารถพนันกันเหมือนกับเซี่ยวมี่และ จี อาร์ อี อี เท่าหากถึงสิ้นปีจำนวนจ่ายภาษีของผมไม่ถึง สามสิบ ล้านผมแพ้ให้คุณ หนึ่งพัน ล้าน รอบนี้ชุยหย่องปิงสนใจขึ้นมาไม่ใช่เพราะเงินหนึ่งพันล้านนั่น แต่เป็นเพราะความมั่นใจและนอกกรอบของเฉินห้าวผม จนถึงสิ้นปีเงินจ่ายภาษีถึงสามสิบล้านนายรู้ไหมตอนนี้มันกลางปีแล้วระยะเวลาที่เหลือจนถึงสิ้นปีไม่ถึงหกเดือนแล้วรู้อยู่แล้วครับแต่ว่าผมมีความมั่นใจใบหน้าของเฉินห้าวมีรอยยิ้มมั่นใจนี่มันแกล้งทำกันไม่ได้แสดงได้ว่าเขามีความมั่นใจจริงๆ ชุยหยองปิงอยู่ในสังคมมานานเจอผู้คนมาหลากหลายเขามองดูเฉินห้าวอย่างละเอียดพบว่าเขาไม่ใช่คนที่พูดเรื่อยเปื่อยแน่นอนและในเวลาเดียวกันก็ถูกความเชื่อมั่นในห้าวหอรันของเฉินห้าวปรับใจจึงพยักหน้าแล้วพูดว่าได้ถ้าอย่างนั้นฉันก็พนันฉันยอมช่วยเหลือดารานักจ่ายภาษีในอนาคตแต่ว่านายต้องคิดให้ดีถ้านายไม่ถึงเกณฑ์ที่ตั้งไว้ฉันจะไปทวงหนี้ละ ชุยหยองปิงไม่ได้ตั้งใจไว้ว่าจะไปเอาตามคำพูดแต่ถ้าหากเขาอยากทวงหนี้ก็ไม่มีใครไม่กล้าให้เขาไม่เพียงแต่เป็นเศรษฐีในวงการค้าแต่ยังเป็นคนสำคัญของคนใหญ่คนโตหลายคนพูดจามีน้ำหนักและมีเบื้องหลังที่แข็งแกร่ง แต่เฉินห้าวกลับไม่สนใจเพราะเขาเชื่อมั่นมากกว่าตัวเองจะชนะพนันครั้งนี้และไม่ต้องให้หนึ่งพันล้านนี้ตามนั้นครับเฉินห้าวยื่นมือออกมาตบเข้ากับมือของชุยหยองปิงถือเป็นการพนันหนึ่งพันล้านอย่างสมบูรณ์จนตอนนี้เฉินห้าวบรรลุเป้าหมายแล้วมีคำอนุมัติของประธานหอการค้าบริษัทเขาจะต้องราบรื่นแน่นอนรวมทั้งบุหรี่ที่ไม่ได้นำออกมาใช้แต่ว่าของขวัญยังไงก็ต้องให้ไม่อย่างนั้นก็จะเสียมารยาทไปเฉินห้าวเอาบุหรี่ในถุงออกมาวางไว้บนโต๊ะชานี่จะทำอะไร เผชิญหน้ากับของขวัญชุยหยองปิงไม่ได้ให้ความสำคัญฐานะทางบ้านเขาอยากซื้ออะไรก็ซื้อได้ปกติแล้วจะไม่รับของขวัญจากคนอื่นอย่างง่ายดายเพื่อเลี่ยงการถูกคนอื่นบังคับ นี่คือสินค้าหนึ่งของผมเฉินห้าวอธิบายการค้าหนึ่งในบริษัทการค้าของผมก็คือบุหรี่ชั้นดีนี่คือสินค้าที่ผู้ผลิตนำมาเสนอผมแยกปลอมแท้ไม่ออกได้ยินมาว่าท่านซุยรู้จักบุหรี่ดีดังนั้นจึงอยากให้คุณช่วยดูให้หน่อยครับ พูดถึงนี่เฉินห้าวยังแกล้งทำเป็นตะลึงอย่างตกใจเรื่องแค่นี้ท่านซุยคงจะไม่ปฏิเสธหรอกใช่ไหมครับทักษะการให้ของขวัญของเฉินห้าวนี่ก็ถือว่าดีการให้ของขวัญปกติแบบนี้พูดซะจนชุยหยองปิงไม่อาจปฏิเสธได้ก็เป็นคนฉลาดคนหนึ่งเฉินห้าวยื่นมือไปแกะลิคูนฟูชุนชานจูฮาร์ดดึงออกมาหนึ่งล้วนแล้วยื่นให้ชุยหยองปิงแล้วหยิบไฟแอร์ชอกอจะจุดไฟให้เขาเผชิญหน้ากับความกระตือรือร้นนี้ชุยหยองปิงก็ยอมรับแล้วลิคูนฟูชุนชานจูฮาร์ดบุหรี่นี้หาซื้อยากนะชุยหยองปิงรู้ถึงความมหายากของบุหรี่นี้เพราะว่าจำนวนผลิตน้อยเขาเองก็ต้องขอให้เพื่อนในสำนักยาสูบช่วยถึงจะซื้อได้เมื่อจุดไฟแล้วเขาก็สูบเข้าลึกๆหนึ่งที่ บุหรี่กลมกล่อมควันลอยและมีกลิ่นนิโคตินหอมอ่อนๆชุยหยองปิงสัมผัสอย่างละเอียดแล้วพยักหน้าพูดนี้เป็นของแท้แน่นอน ถ้าอย่างนั้นก็ขอบคุณท่านซุยที่ช่วยไขความกระจ่างผมสามารถนำเข้าสินค้าได้อย่างสบายใจแล้วเฉินห้าวพูดยิ้มยิ้มแล้วนี่คือในตอนนี้ซุยหยองปิงเห็นกล่องไม้ในถุงบรรจุภัณฑ์ที่สวยหรูแล้วยังมีกลิ่นยาสูบอ่อนๆในฐานะของคนชอบบุหรี่เขามองออกได้ทันทีว่าบุหรี่กล่องนี้ไม่ธรรมดานี่คือสิ่งที่ผมขอให้คนช่วยซื้อมาจากคิวบาครับ เฉินห้าวแกะออกเองแล้วก็เปิดซิก้าคิวบาที่แสนมีค่านี้ออกโอ๊ะ นี่นี่มันโคไฮบ้าสเปียนี่นาซุยหยองปิงหยิบซิก้าขึ้นหนึ่งแห่งมองดูอย่างละเอียดแล้วก็แสดงถึงอาการดีใจจะบอกว่าลิคูนฟูชุนชันจูฮาร์ดเมื่อเขาอยากซื้อก็สามารถหาซื้อได้แต่ว่าโคไฮบ้าสเปียก็ไม่ใช่ว่าอยากได้ก็จะหาซื้อได้ ซิก้าโคไฮบ้าสเปียธรรมดามีขายเฉพาะที่หน้าร้านบางพื้นที่ของคิวบาเท่านั้นจำกัดจำนวนขายแต่ซิก้ากล่องนี้ไม่ใช่แบบที่ขายตามหน้าร้านแต่ว่าเป็นของชั้นหนึ่งของประเทศของมันใช้สำหรับมอบให้แก่คนสำคัญของประเทศเท่านั้นข้างหน้าหาซื้อไม่ได้แน่นอน เมื่อก่อนชุยหยองปิงแค่เพียงเคยไปกับหัวหน้าฝ่ายการค้าของประเทศถึงได้เคยมีโอกาสสูบไม่กี่ม้วนจนถึงตอนนี้ก็หลายปีแล้วเขายังไม่เคยได้รับโคไฮบ้าสเปียทั้งกล่องเลยอยู่ๆก็ได้รับมาทั้งกล่องทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นดีใจชอบใจมากกว่าให้เขา หนึ่งพัน ล้านซะอีกในนี่มีปัญญาจริงๆถึงได้หาซิก้าที่ดีแบบนี้มาได้ชุยหยองปิงสูบซิก้าอย่างดื่มเห่อๆท่านชุยชอบก็ดีครับถ้าอย่างนั้นคุณค่อยๆชื่นชมผมขอตัวก่อนเฉินห้าวเห็นว่าจัดการเรื่องเรียบร้อยก็แสดงท่าทางขอโทษที่วันนี้มารบกวนแล้วก็ขอตัวกลับ ชุยหยองปิงเองก็ลุกขึ้นไปส่งเฉินห้าวถึงหน้าประตูเท่าหากให้คนอื่นเห็นคงจะตกใจไม่น้อยที่สามารถทำให้ท่านชุยลุกขึ้นมาส่งได้มีแต่พวกคนใหญ่คนโตของประเทศแต่ชายหนุ่มอย่างเฉินห้าวกลับได้รับมันแสดงได้ชัดว่าได้รับความยอมรับจากชุยหยองปิงต่อไปถ้าฉันจะซื้อบุหรี่ดีๆคงต้องหานายแล้วละชุยหยองปิงพูดยิ้มยิ้มไม่มีปัญหาขอแค่เพียงเป็นบุหรี่ที่มีบนโลกส่วนมากผมก็มีทั้งนั้นเฉินห้าวก้มหน้าขอตัวแล้วจากไปเมื่อรอขึ้นรถแล้วใบหน้าของเฉินห้าวแสดงออกถึงความพอใจการให้ของขวัญครั้งนี้เสร็จสมบูรณ์เท่าหากไม่มีอะไรผิดพลาดกลับไปก็รอใบอนุญาตมา ก็พอคำพูดของคนใหญ่คนโตไม่มีใครกล้าขัดขวาง เฉินห้าวขับรถออกจากเขตวิลล่าและในเวลาเดียวกันก็แจ้งไปที่ฉิงจือเทาให้ลบร่องรอยการเข้าระบบรักษาความปลอดภัยออกซะเพื่อจะได้ไม่ต้องมีปัญหา หลังจากทำทุกอย่างเสร็จเฉินห้าวแจ้งเรื่องไปให้เฉารุ่ยให้เธอคอยดูไว้หน่อยคาดว่าใบอนุญาตจะได้มาภายในไม่กี่วันนี้ประธานคุณเก่งมากจริงๆเฉารุ่ยพูดอย่างชื่นชมผ่านสายเธอเองก็เก่งทำงานได้เรียบร้อยขนาดนี้เฉินห้าวเองก็ชมเธอไปโค่หนึ่งไม่หรอกค่ะฉันทำตามที่คุณสอนถึงได้เรียบร้อยอย่างนี้เฉารุ่ยพูดอย่างถ่อมตน ถึงจะพูดอย่างนี้แต่เฉินห้าวก็พอใจกับผู้ช่วยสาวสวยคนนี้มากประสบการณ์ไม่พอสามารถฝึกได้แต่ว่าความขยันหมั่นศึกษานั้นมันฝึกกันไม่ได้ในสังคมแบบนี้หาได้ยากมากอีกอย่างปกติเธอก็ใส่เสื้อเชิ้ตสีขาวและถุงน่องสีดำอยู่เสมอแค่เรื่องเป็นอาหารตาก็เหมาะสมกับเงินเดือนของเธอแล้ว นี่ทำให้เฉินห้าวทบทวนดูว่าอีกไม่กี่เดือนก็จะเพิ่มเงินเดือนให้เฉารุ่ยเมื่อกลับถึงบ้านเฉินห้าวอาบน้ำนอนเล่นโทรศัพท์อยู่บนเตียงและเมื่อเปิดแอปเงินอุดหนุนหมื่นล้านก็ถูกข้อความที่ไม่ได้เปิดอ่านเป็นแถวทำให้ตกใจปลาแซลมอนแช่แข็งขายออก หนึ่งจุดสาม กิโลรับเงิน เก้าสิบเอ็ด หยวนคะแนนสี่ดาวปลาแซลมอนแช่แข็งขายออก ห้า กิโลรับเงิน สามร้อยห้าสิบ หยวนคะแนนสามดาว